คลิกที่บวกการสร้างนะครับ การสร้างแล้วก็กดเนื้อหานะครับ กดเนื้อหา เราก็สามารถพิมพ์ชื่อเรื่องได้นะครับ การบวกเลขอ่ะโอเคผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Expert Math นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็จะมาสอนอการใช้ Google Classroom นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังเข้ามาดูวิดีโอนี้นะก็คงจะพอมีความรู้กันบ้างแล้วล่ะว่า Google Classroom มีความสำคัญยังไงนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงหมดเปลือกเลยนะครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่การเข้าใช้งานนะการเข้าใช้งานการให้คะแนนการสั่งงาน หรือการบริหารจัดการต่างๆใน Google Classroom นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับแรกผมก็จะขอล็อกเอาท์ออกก่อนแล้วกันนะ ออกจากระบบเริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้นการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นการใช้งานเนี่ยนะผมแนะนำให้ทุกคนเข้าสู่ Gmail ก่อนอ่ะเริ่มต้นนะ ทุกคนก็อยู่หน้าตา Google สิ่งที่สิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับ ในการใช้ Google Classroom นะ ในการใช้ Google Classroom เลยก็คือ เราจะต้องมีอีเมล ซึ่งอีเมลนี่อาจจะเป็นอีเมลสถานศึกษาก็ได้นะผมขอพิมพ์ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับอีเมลอีเมลนะนะสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะสิ่งที่ต้องมีคือหนึ่งแหละนะหนึ่งเราต้องมีอีเมลครับนะเราต้องมีอีเมลอีเมลนะครับอีเมลอีเมลเนี่ยอาจจะเป็นของสถานศึกษาก็ได้ หรือจะเป็นของส่วนตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าระหว่างอีเมลสถานศึกษานะครับอีเมลอีเมลสถานศึกษากับกับอีเมลส่วนตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงอีเมลสถานศึกษากับอีเมลส่วนตัวนะครับสองตัวนี้มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับเพียงแค่อีเมลสถานศึกษานั้นจะใช้งานร่วมกันกับ Google Meet ได้เลยนะครับส่วนอีเมลส่วนตัวนั้นจะไม่สามารถใช้ร่วมกันกับ Google Meet ได้โดยตรงแต่สามารถใช้ร่วมกันได้โดยการเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Meet โดยตรงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอีเมลสถานศึกษานะครับเราสามารถที่จะใช้ Google Meet ในแอปพลิเคชัน Google Classroom ได้เลยนะครับโอเคเราไปเริ่มต้นกันเลยว่าในเมื่อเรามีอีเมลละอ่ะเรามีอีเมลละเราจะทำยังไงอ่ะแล้วก็เข้ามาที่หน้า Google แบบนี้ครับเข้ามาที่หน้า Google หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มต้นผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ Gmail นะครับ เข้าไปที่ Gmail แล้วก็คลิกที่ Gmail นะฮะ เขาจะให้เราทำการกรอกอีเมลซะก่อน แล้วก็มีอีเมล ใครใช้อีเมลสถานศึกษาก็ใช้ได้ หรือใครใช้อีเมล อีเมล ส่วนตัวก็ใช้ได้นะครับ แต่ที่ผมจะเน้นที่ผมจะสาสาธิตในวันนี้ก็คือการใช้อีเมล สถานศึกษานะครับ โอเค ใส่อีเมลกดถัดไป แล้วก็เราก็ทำการใส่รหัสผ่านนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Gmail ละเราก็ปิดทิ้งไปนะครับ ปิดทิ้งไป นะ เป็นการล็อกอินเข้าอีเมลก่อนเฉยๆ โอเค เราต้องการที่จะเข้าสู่ Google Classroom นะครับ ให้ทุกคนไปคลิกที่ เขาเรียกว่า เก้า จุดมหัศจรรย์จริงๆแล้วมันคือเมนูของ รวมแอปพลิเคชันของ Google นั่นเองนะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เราสามารถคลิก คลิกเสร็จแล้วให้เราตามหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Classroom นะ Classroom ซึ่งตำแหน่ง Classroom เนี่ยอาจจะอยู่ ของใครที่ยังยังไม่เคยใช้อาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ นี่ผมใช้บ่อยก็อาจจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ตามหาให้เจอแล้วก็ทำการคลิกเข้าไป นะครับ คลิก ทำไมไม่ไป เดี๋ยวนะ อ่ะช้านิดนึง โอเค หน้าตาเริ่มต้นของ Google Classroom ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าตาที่ว่างเปล่ายังไม่มีอะไรนะครับ เรา เมนูหลักๆก็จะมีเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีสามขีดตรงนี้นะสามขีดตรงนี้จริงๆแล้วทางศัพท์ทางคนที่พัฒนาเว็บไซต์เขาเรียกว่าเมน เบเกอรี่เมนูนะครับเบเกอรี่เมนูนะซึ่งเขาบอกเขามองว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆเบเกอรี่นะสามชั้นเขาเรียกว่าเบเกอรี่เมนูหรือจะเรียกสามขีดก็แล้วแต่ครับไม่เป็นไรนะโอเคก็จะมีเมนูชั้นเรียนมีเมนูปฏิทินชั้นเรียนที่เก็บการตั้งค่าอะไร ทั่วไปนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะนำเสนอในภายหลังแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มต้นนะสำหรับคุณครูอาจารย์นะครับที่เข้ามาหรือว่าเป็นนักเรียนที่เข้ามานะครับคือการใช้ Google Classroom เนี่ยเหมาะสำหรับ ครูอาจารย์นะอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเป็นครูในโรงเรียนแล้วก็นักเรียนทุกคนหรือแม้กระทั่งจะเอาไปใช้ในการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นของบริษัทก็ใช้ได้นะครับของบริษัท ที่ต้องมีการสั่งงานการสั่งงานการตรวจงานนะการส่งงานได้นะครับ Google Classroom เนี่ยเขาเรียกว่ามัน เป็นระบบบริหารจัดการชั้นเรียนนะเป็นระบบบริหารจัดการชั้นเรียนที่สร้างขึ้นมาเพื่อบริหารว่าให้ครูกับนักเรียนเนี่ยมาพบปะกันนะนักเรียนจะเรียนวิชาใดก็เข้ามาที่ตรงนี้นะมีอีเมลก็เข้ามาที่ Google Classroom ครูก็เข้ามาที่ Google Classroom หน้าที่ของครูก็คือมีหน้าที่ในการสั่งงานนะสั่งงาน ส่งแบบทดสอบนะหน้าที่ของนักเรียนก็เข้ามา ทำแบบทดสอบส่งงาน หรือคุณครูอาจจะมี แนบใบความรู้ไว้ให้นักเรียนก็เข้ามาอ่าน คือเป็นจุดนัดพบพูดง่ายๆนะครับ แต่ในทางศัพท์เขาทางจุดประสงค์ของ Google Classroom ก็คือเพื่อที่จะ เอ่อ เรียกว่า บริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ โอเค อันนี้อธิบายคร่าวๆให้ฟังสำหรับสมมุติว่าแนะนำตรงนี้อ่ะเอาครูก่อนแล้วกันนะครูครู ครูเข้ามาครับ หน้าที่ของครูก็คือต้องสร้างห้องเรียนคุณครูให้คุณครูไปคลิกที่ ปุ่มบวกครับ ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะฮะนำเมาส์ไปชี้ตรงนี้ นะ นำเมาส์ไปชี้ตรงนี้ จะเห็นว่าสร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียน คลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ จุดแตกต่างของครูกับนักเรียน ถ้านักเรียนเนี่ยก็จะคลิกที่เข้าร่วมชั้นเรียน ซึ่งคุณครูจะมีรหัสให้นักเรียนเข้าไปนะครับ เป็นรหัสห้องเรียน ส่วนคุณครูเนี่ยก็จะมาสร้างชั้นเรียนนะครับ โอเคครับ คุณครูกดคลิกที่สร้างชั้นเรียน ในขั้นตอนนี้นะครับ ระบบ Google Classroom ก็จะให้เราทำการกรอกชื่อชั้นเรียน เช่นผมอาจจะตั้งชื่อว่า วิชา วิชาคณิตศาสตร์อ่ะคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ห้องไหนครับ ห้องสมมุติว่าผมเป็นห้องมมมหนึ่งทับหนึ่งนะครับมหนึ่งทับหนึ่ง เรื่องกับห้องเนี่ยคือเหมือนกับเป็นการ ใส่คำบรรยายเพิ่มเติมนะฮะแต่ในที่นี้ผมจะไม่ใส่หรือท่านผู้ชมอาจจะใส่ตามไปด้วย จะใส่ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เมื่อกรอกรายละเอียดสร้างชั้นเรียนเสร็จให้เราทำการกดสร้างครับ กดสร้างปุ๊บ Google Classroom เนี่ยก็จะทำการ สร้างห้องเรียนให้เรานะครับ มาแล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ หน้าตาเริ่มต้นของ Google Classroom เมื่อเราเข้าสู่ระบบก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้สำสำหรับใครที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมนูก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงก็สามารถไปเปลี่ยนได้ที่อีเมลนะครับ ไปจัดการบัญชีเอาแล้วกันนะครับ เมื่อเมื่อจัดการบัญชีเสร็จก็ เปลี่ยนภาษาแต่ผมเนี่ยจริงๆแล้วผมก็จะใช้ภาษาอังกฤษนั่นแหละนะ แต่ การสอนวันนี้ผมจะขอแนะนำเป็นภาษาไทยแล้วกันนะเผื่อนักเรียนที่กำลังดูอยู่ก็ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เมนูของ Google Classroom เนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ เมนูหลักๆด้วยกันก็คือเมนู Stream นะ Stream งานของชั้นเรียนนะ แล้วก็มีผู้คน มีคะแนน ผมจะอธิบายว่าเมนูแรกนะครับ เมนูแรกก็คือเมนู Stream เมนูนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นหน้าเริ่มต้นที่ทุกคนเข้ามาว่าจะเป็นนักเรียนเป็นครูเข้ามาเนี่ยก็จะมาพบปะที่นี่ คุณครูสั่งงานนะ คุณครูก็สั่งงานที่นี่ Google Classroom ก็จะจัดลำดับการสั่งก่อนการสั่งหลัง เหมือนกับเป็น Facebook นะครับ เหมือนเป็นการโพสต์นะ คุณครูโพสต์งานสั่งงานอะไรก็แล้วแต่มันก็จะโชว์อยู่ในหน้า Stream ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะขออภัย โอเคครับ ต่อไปครับ งานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนนะครับ งานของชั้นเรียนนะเมนูตรงนี้นะครับ งานของชั้นเรียนเมนูตรงนี้ เป็นหน้าตานะครับของ การมอบหมายงานนะครับ คุณครูสามารถที่จะสร้างกดสร้าง คุณครูสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณครูสามารถที่จะ กำหนดหัวข้อการเรียนนะกำหนดหัวข้อใน ในชั้นเรียนนะครับ ว่าจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเมนูโพสใช้โพสซ้ำเมนูการสร้างเนื้อหาสร้างคำถาม งานแบบทดสอบแล้วก็การให้งานการสั่งงาน เพราะฉะนั้น คุณครูนะหรือว่าใครก็ตามที่กำลังใช้ Google Classroom สามารถทำอะไรได้บ้างในฐานะที่เป็นคุณครูนะฮะถ้าในฐานะที่เป็นคุณครูเนี่ยสามารถทำได้คือหนึ่ง กำหนดหัวข้อ สอง สร้างเนื้อหาได้สร้างบทเรียนออนไลน์ได้ สาม สร้างคำถามได้คำถามให้นักเรียนตอบกลับได้ สี่นะ ให้งานแบบทดสอบได้และ ห้า ก็คือ สั่งงานได้นะครับโอเคนะครับนะสั่งงานได้ ต่อไปครับเมนูถัดไปคือเมนูผู้คนเมนูตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ใครก็ตามครับ ที่สร้างบทเรียนเราก็จะทำการเชิญนักเรียนเข้ามาเราก็จะเห็นรายชื่อนักเรียนว่า มีใครบ้างที่กำลังอยู่ในห้องเรียนนี้นะครับมีใครบ้างที่กำลังอยู่ในห้องเรียนนี้แล้วก็มี คุณครูนะในชั้นเรียนนี้เราสามารถได้เชิญคุณครูเข้ามาบริหารจัดการห้องเรียนใน Google Classroom เนี่ยได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับเราก็สามารถที่เพิ่มได้เพิ่มนักเรียนได้นะครับส่วนเรื่องคะแนนนะครับเมนูคะแนน ก็คือคุณครูสามารถที่จะให้คะแนนนักเรียนตรงนี้ได้ ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะเข้ามาดูคะแนนในตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆเนาะส่วนเมนูฝั่งซ้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับเป็นเมนูปฏิทินงานนะเป็นเมนูชั้นเรียนมีสิ่งที่ต้องทำอ่ะอันตัวนี้ก็คือ จะใช้ในกรณีที่เรามีการ สร้างเนื้อหาไปแล้วนะครับ โอเคครับผมจะเริ่ม ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างการ ยกตัวอย่างการมอบหมายงานและการเริ่มต้นครับ ผมแนะนำให้คุณครูเนี่ยสร้างหัวข้อก่อนนะครับให้คุณครูแนะนำให้คุณครูสร้างหัวข้อก่อนก็คือคลิกที่หัวข้อเราจะเพิ่มหัวข้อแรกขึ้นมาเช่นสมมุติว่าผมจะสอนเรื่อง ระบบจำนวนนะอ่ะอ่ะผมจะสอนเรื่องเอางี้ผมจะสอนเรื่องการบวกเลขละกันโอเคการบวกเลขอ่ะการบวกเลขการบวก อ่ะการบวกอ่ะเรื่องของการบวกผมก็กดเพิ่ม นะครับ โอเคการบวกมาแล้วเรามีหัวข้อเห็นไหมสังเกตว่าเราจะมีหัวข้ออ่ะผมเพิ่มเรื่องอีก ผมเพิ่มหัวข้ออีก บอกว่าการลบ อืมการลบแล้วก็กดเพิ่มอีกครับ การลบนะครับอ่ะสังเกตว่าเราจะมีสองหัวข้อแล้วเราสามารถที่จะย้ายได้นะครับเอาเราจะเอาอะไรขึ้นก่อนได้นะครับจะบวกเอาลบก็ได้นะครับบวกลบนะ ต่อไปครับสร้างอีกผมจะสร้างอีก บวกลบคูณหารแล้วกันการคูณ กดเพิ่มนะครับการคูณ ต่อไปครับผมจะเพิ่มเป็นการหารผมจะเพิ่มสักสี่หัวข้อแล้วกันนะครับการหาร นะและทำการกดเพิ่มครับ บัก อืมอ่ะการหาร อ่ะเกิดข้อผิดพลาดเราลองใช้การหารดูนะครับ อืมเหมือนอินเทอร์เน็ตผมจะมีปัญหาไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอทดสอบอินเทอร์เน็ตผมสักก่อน นะครับ อืม ทำไมผมสร้างการหารไม่ได้อ่ะ มาแล้วมาแล้วโอเคติดปัญหาเล็กน้อยนะครับการหาร โอเคตอนนี้ผมมีเมนูสังเกตว่าเราการที่เราสร้างสร้าง หัวข้อขึ้นมาเนี่ยเราสร้างขึ้นมาสี่แล้วก็จะมีเมนูด้านข้างการหารนะครับการหารเนี่ยเรายังไม่มีการโพสต์งานใดๆ การคูณก็ยังไม่มีอะไรการลบการบวกก็ยังไม่มีอะไรเวลาที่นักเรียนเข้ามาครับนักเรียนก็จะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้ถ้านักเรียนดูทั้งหมดนักเรียนก็จะเห็น นะ ก็จะเห็น แบบนี้นะครับ กลับไปที่ชั้นเรียนก่อน นะ อืมเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับหลังจากที่เราสร้างสร้างชั้นเรียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเรากลับมาที่ชั้นเรียนหรือหน้าแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นวิชาของเราที่เราสร้างนะครับเป็นหน้าตาประมาณนี้ถ้าหากว่าคุณครูสอนหลายวิชาเนี่ยคุณครูก็สร้างสร้างชั้นเรียนได้มากกว่าหนึ่งวิชาก็สร้างสร้างไปนะก็จะขึ้นมาเต็มตรงนี้เลยนะครับถ้าเราจะจัดการชั้นเรียนห้องไหนแล้วก็แค่คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเราก็ไปที่ งานของชั้นเรียนนะครับ โอเคเมนูแรกเสร็จแล้วครับการกำหนดหัวข้อต่อไปไอ้โพสต์ซ้ำเนี่ยผมจะขอข้ามไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปเรื่องของการโพสต์เนื้อหาก่อนนะครับ เราลองมาโพสต์เนื้อหาสมมุติว่าในสัปดาห์แรกเนี่ย เราจะโพสต์เนื้อหาให้นักเรียนว่านักเรียนเนี่ยต้องไปอ่านอะไรทำความเข้าใจอะไรไงแล้วก็คลิกที่บวกการสร้างนะครับ การสร้างแล้วก็กด เนื้อหานะครับกดเนื้อหา เราก็สามารถพิมพ์ชื่อเรื่องได้นะครับการบวกเลขอ่ะโอเคผมอาจจะกำหนดว่าการ บวกเลข การบวกเลข ทศนิยมอ่าทศนิยมนะการบวกเลขทศนิยมนะครับ ผมอาจจะพิมพ์ว่าอ่าเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมว่า ให้นักเรียนนะเข้าไป ศึกษานะ การ บวกเลข ทศนิยม นะ ตาม ลิงก์ด้านล่างนี้ นะครับ เมื่อเราใส่คำอธิบายเสร็จนะครับเราก็ทำการกดเพิ่มเพิ่มตัวนี้คือหมายความว่าถ้าหากว่าเรามีมีไฟล์มีไฟล์ใบความรู้ อยู่ใน Google Drive เราก็เลือก Google Drive หรือจะมีลิงก์ลิงก์ที่ไหนก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้หรือถ้าเป็นไฟล์ก็สามารถที่แนบไฟล์ได้เลย ถ้าหากว่าคุณครูมีบทเรียนออนไลน์ที่เป็น วิดีโอ ในรูปแบบของ YouTube จะเป็นเอาของคนอื่นมาก็ได้หรือจะเป็นของคุณครูที่คุณครู สร้างเองก็ได้นะครับสร้างเองก็ได้ก็สามารถเลือก YouTube ได้ นะครับ หรือถ้าไม่มีไฟล์เลยนะคุณครูสามารถที่จะกดสร้างใหม่ได้เลยนะครับสร้างนี้ก็จะใช้แอปพลิเคชันของ Google ไม่ว่าจะเป็น Google เอกสาร Google Slide Google Sheet Google วาดเขียนหรือ Google Form เราสามารถสร้างใหม่ได้เลยนะในตัวอย่างนี้ผมจะขอยกตัวอย่างการ ใช้ YouTube นะฮะคลิก YouTube คลิก YouTube เขาก็จะทำการให้เราหา ยู อาร์ แอล ของ YouTube มาใส่ เช่นผมจะบอกว่าผมสามารถค้นหาตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครมีช่อง YouTube ของตัวเองก็สามารถเอามาใส่ได้ ในกรณีนี้ผมจะขอเข้าไปที่ YouTube นะ YouTube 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 นะครับ ช่องของผมก็คือ ช่องนี้ช่อง expert math นะ อันนี้ผม สมมติว่าสมมติว่ามันเป็นเรื่องของอันนี้ละกัน เรื่องของ การบวกเลขละกันนะครับคุณก็สามารถที่จะ คลิกนะครับ แล้วก็ copy ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้ครับ ตรงนี้ ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้ คลุมดำแล้วก็ คลิกขวาเลือก copy ครับ หรือคัดลอกคัดลอกไป คัดลอก ยู อาร์ แอล ไปนะเสร็จแล้วเราก็มาคลิกเลือกที่ ยู อาร์ แอล อ่า ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาเพื่อวาง ยู อาร์ แอล ครับอ่า อ่ะมาแล้วมาแล้วเพื่อวาง ยู อาร์ แอล นะครับ เพื่อวางพอวางเสร็จเราก็จะได้ลิงก์หน้าตาแบบนี้มา เราก็กดเพิ่มได้เลยครับ กดเพิ่ม มาแล้วครับนะนะครับ มาแล้ว เราก็จะได้บทเรียนนะ ผมขอเปลี่ยนอ่าตามทุกเดิมตาม วิดีโอด้านล่างนี้แล้วกันนะครับ ตาม ตามวิดีโอ ด้านล่างนี้ นะครับอ่ะโอเค ผมสั่งงานเสร็จ นะครับ เรามาดูฝั่งขวาครับ เราสามารถกำหนดให้ได้ว่า เอ่อเราสามารถที่จะให้ใครได้บ้าง อันนี้คือในกรณีที่เรามีนักเรียนหลายห้อง เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้โพสต์เนื้อหาโพสต์เนี่ยไปยังทุกๆห้อง หรือไปยังนักเรียนทุกๆคน หรือเฉพาะห้องนี้เท่านั้น เราสามารถเลือกได้ หัวข้อครับ หัวข้อเราก็เลือกนิดนึง นี่คือหัวข้อที่เราสร้างขึ้นมา สี่ ตัวครับ ก็คือการคูณ การบวก การลบ การหาร ผมก็จะเลือกเป็นการการบวกนะ การบวกทศนิยม กำหนดหัวข้อให้เขา เสร็จแล้วเราก็ทำการโพสต์ เราคลิกตรงนี้นิดนึงนะ เราสามารถที่จะเลือกกำหนดเวลาโพสต์ได้ว่าจะให้โพสต์เวลาวันจันทร์วันอังคารหรือวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะบันทึกไว้ก่อน บันทึกฉบับร่างนี่หมายความว่ากรณีที่เรายังทำไม่เสร็จอาจจะทำอ่ะทำตัวนี้ยังไม่เสร็จอาจจะต้องติดธุระที่ต้องรีบไปทำก่อนก็กดบันทึกฉบับร่างนะครับ หรือถ้าจะยกเลิกโพสต์นี้ก็ยกเลิกไป ทีนี้ผมพร้อมแล้วผมก็จะโพสต์เลยกดโพสต์ครับ โพสต์เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เราสังเกตเห็นว่าที่ใต้เมนูใต้หัวข้อการบวกจะมีเนื้อหาขึ้นมาหนึ่งตัวอ่ะเราลองกดการบวกก็ได้จะมีเนื้อหาขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับอ่ะเราลองไปดูที่เมนู stream ครับอ่ะเราจะเห็นว่าเมนู stream ก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ จะทำการโพสต์งาน โพสต์แบบทดสอบ การสั่งงาน การโพสต์เนื้อหา เมนู stream เขาจะขึ้นลำดับมาให้หมดเลยนะครับ นี่คือหน้า stream นะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าเรานะครับ เราก็จะมาอยู่ประมาณนี้ stream กับงานของชั้นเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณงานของชั้นเรียนเนี่ยที่ต้องใช้บ่อยสุดนะครับ โอเค คลิกที่การบวกก็จะเป็นโพสต์นะครับ นักเรียนเข้ามาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ นักเรียนเข้ามานักเรียนก็สามารถเจอครูโพสต์งานก็คลิกเข้าไปนะก็จะเห็นนะเจอครูโพสต์งานก็จะเห็น แล้วก็สามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะดูเนื้อหาตรงนี้ได้ โอเคนะครับ โอเค การโพสต์เนื้อหาผ่านมาแล้ว ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของการ การสร้างคำถามและการการสร้างคำถามนะครับ การสร้างคำถาม การสร้างคำถามนะ การสร้างคำถามนะครับอ่ะเราลองคลิกการสร้างคำถามดูครับ การสร้างคำถามเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกับเป็นการสร้างคำถามให้นักเรียนตอบกลับมา เราอาจจะให้คะแนนหรือไม่ให้คะแนนก็ได้นะครับ การสร้างคำถามใน Google Classroom สามารถสร้างได้สองแบบก็คือแบบตอบสั้นและแบบปรนัยนะครับ แต่ที่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือการสร้างคำถามใน Google Classroom เนี่ยเหมาะสำหรับการสร้างคำถามแบบตอบสั้น คือถามไปให้นักเรียนตอบกลับมาเป็นตอบตอบกลับมาแล้วก็ให้คะแนน แต่ถ้าเราอยากจะสร้างคำถามเป็นแบบทดสอบเลยนะ ผมแนะนำให้ไปใช้ Google Form นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอสอนในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค สมมติว่าผมจะสร้างคำถามสมมติว่าเออ คำถามก็คือ สี่บวกสอง อ้าว สี่บวกสอง จุดห้า อืม มีค่าเท่าใด อ่า มีค่าเท่าใด มีค่าเท่าใด นะ จะถาม คำแนะนำเนี่ย อ่า เราอาจจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ว่าให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถาม ตอบไปนี้ให้ถูกต้อง โอเค ผมจะเลือกเป็นแบบตอบสั้นนะครับ ไฟล์ผมไม่มีนะ หรือใครจะแนบใบความรู้แนบอะไรก็ได้ หรือจะสร้างใหม่ เหมือนกันกับการสั่งงานทั่วไปนะครับ เนาะ โอเค การให้คะแนนจะให้คะแนนเท่าไหร่ อ่ะ ผมให้คะแนนข้อนี้อยู่ที่ สอง คะแนนนะใครตอบถูกเอา สอง คะแนนไปนะ กำหนดเวลานะ เราต้องการกำหนดเวลาโพสต์แบบคำถามนี้ไหม หรือไม่ต้องการก็ปล่อยไว้นะครับ กำหนดหัวข้อ หัวข้อเป็นการบวกครับ การบวกก็เลือกการบวก อ่ะ นักเรียนตอบกลับเพื่อนได้ อันนี้คือลักษณะ เอ่อ คือเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขนะครับ เป็นเงื่อนไขว่า เราจะให้นักเรียนตอบกลับก็คือเหมือนเป็นการคอมเมนต์เพื่อนได้ หรือจะให้นักเรียนแก้ไขคำตอบได้ไหมนะครับ ทีนี้ผมจะให้นักเรียนสามารถคอมเมนต์เพื่อนได้ ก็คือตอบกลับเพื่อนได้ แต่จะไม่ให้นักเรียนแก้ไขคำตอบได้คือส่งแล้วส่งเลยนั่นเองนะครับ ก็แค่นี้ เสร็จแล้วผมก็โพสต์เลย ก็ถามเลยถามถามโพสต์ถามนะ อันนี้คือเหมือนเดิมลักษณะ Google Classroom ก็จะมีแค่นี้คือถามกำหนดเวลาฉบับล่าง นี่ผมถามเลย ถามไปปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เราเริ่มมาดู นี่ครับ พอนักเรียนเข้ามาเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นคำถามของครูครับ คำถามของครูอยู่ในหัวข้อการบวกคำถามของครู แบบนี้นะ นักเรียนก็จะคลิกเข้าไปนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็จะตอบตอบตอบมา คุณครูก็สามารถที่จะเห็นได้ว่า ตอบมาแล้วกี่คนนะ ตอบมาแล้วกี่คน คนนั้นคนนี้ตอบมาหรือยัง ตอบมาแล้วตอบ ตอบมาแล้วเราก็สามารถที่จะมาให้คะแนนนักเรียนตรงนี้ได้นะ คำถามก็จะอยู่ตรงนี้ หรือนักเรียนอาจจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ตอบกลับกันไปกันมาเหมือนโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปได้นะครับ นี่คือการสร้างคำถามนะ เราจะกลับไปหน้าเดิมแล้วก็เพียงแค่คลิกแล้วก็ไปที่วิชานะ วิชาคณิตศาสตร์นะ งานในชั้นเรียนนะ นี่คือการสร้างคำถามนะครับ โอเคนะ ส่วนเรื่องของการให้คะแนนเอาไว้เป็นคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ อืม เอาละนะครับ ก็ตอนนี้เราเหลืออยู่สองหัวข้อนะครับ ก็คือการ การสร้างงานแล้วก็การสร้างแบบทดสอบนะครับ นะโอเคสำหรับการสร้างงานแล้วก็สร้างแบบทดสอบนี่เอาไว้เป็นคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เลยเวลามาพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนะในส่วนหัวข้อของการสร้างงานแล้วก็สร้างแบบทดสอบนะครับก็ไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะเพื่อติดตามวิดีโอต่อๆไปนะโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ